ไซตามะพลังสุดแข็งแกร่งตุ้มอาวุธหนักปะทะพระเจ้า บาสยอมรับพลังสุดแข็งแกร่งของไซตามะ วันนี้มีหลายประเด็นที่จะมาพูดคุยกัน และการเปลี่ยนบทใหม่ที่สุดจะเร้าใจและน่าติดตามมากกว่าเดิมครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงประเด็นเหล่านี้ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อน แล้วเราไปเริ่มกันเลย ตุ้ม วันพั้นแมนตอนล่าสุดที่เป็นฉบับแก้ไขใหม่ก็มีการแก้ไขเนื้อเรื่องเนื้อหาใหม่ไปเลยครับ แล้วก็จะเป็นเนื้อหาที่ทำให้บาสฮีโร่คลาสเอสลำดับที่หนึ่งรู้พลังที่แท้จริงของไซตามะ ความเป็นจริงอาจจะไม่รู้ทั้งหมดครับ แต่รู้ว่าไซตามะนั้นแข็งแกร่งเพียงใด สามารถรับมือกับภัยพิบัติที่อยู่ในระดับ cosmic ได้ และความสามารถพลังระดับนี้อาจจะเป็นเครื่องมือในการต่อกรกับสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้าก็เป็นไปได้ หรืออาจจะเป็นไม้ตายไม้เด็ดที่ทีมของบาสกลุ่มพิทักษ์จักรวาลนั้นจะใช้ไซตามะในการจัดการพระเจ้าก็เป็นไปได้ครับ อาจจะเป็นความหวังของบาสเลยก็ว่าได้นะ โอกาสน้อยมากครับที่จะได้พบคนที่แข็งแกร่งมากถึงขนาดนี้ และคนคนนี้อยู่ในโลกใบเดียวกับบราสด้วยเช่นเดียวกันนะ และนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งครับที่บาสอาจจะคิดว่าไซตามะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้านั้นต้องรีบออกมา ตรงนี้ก็เป็นการคาดเดาเท่านั้นนะเพื่อนๆ แต่มันก็เป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้นนะ ตอนนี้บาสยังไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับไซตามะ แล้วก็ยังไม่รู้ถึงความแข็งแกร่งที่เวอร์วังอลังการงานสร้างของไซตามะด้วยครับที่ไปที่มาเป็นอย่างไร ตอนนี้ก็ต้องเฝ้าติดตามไซตามะไปก่อนนะนะ แต่ที่สัมผัสได้เนี่ยตัวของไซตามะเองไม่ได้มีจิตมุ่งร้ายครับ ยังไม่มีอันตรายต่อโลกใบนี้นะ แต่ความเป็นจริงมันน่าจะ <laughs> น่าจะอันตรายมาตั้งนานแล้วเวลาที่ไซตามะควบคุมพลังของตัวเองไม่ได้เนี่ยต่อยทีโลกแตกนะครับ ตรงนี้ก็ต้องระวังนะ ก็หวังว่าศัตรูที่เข้ามาโจมตีไซตามะในโลกใบนี้ พลังยังไม่ถึงขั้นสุดขีดขนาดนั้นครับ เพราะเงื่อนไขของไซตามะบางทีก็จะปล่อยพลังแบบที่มีมากหรือน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับศัตรูที่มาด้วยนะครับ แต่สุดท้ายแล้วศัตรูก็ตุยอยู่ดี ซึ่งถ้าหากใครติดตามตัวของไซตามะและเห็นการจัดการมนุษย์ประหลาดของไซตามะเนี่ยความเป็นจริงไซตามะยังต่อยเบาๆหมัดไม่จริงจังด้วยซ้ำนะครับ แต่มนุษย์ประหลาดนั้นก็ตัวตุยไปแล้ว แต่ความเป็นจริงที่มันเวอร์ไปกว่านั้นคือ มนุษย์ประหลาดที่ไซตามะต่อยแบบเบาๆแต่ตัวแตกนั้นมันภัยพิบัติระดับมังกรนะนั่นนะพี่ไซตามะก็บักเกินแข็งแกร่งเกินนะคราวนี้มาพูดถึงฉบับแก้ไขใหม่นะครับที่มีการเชื่อมบทแบบแนบเนียนยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้แฟนคลับบางคนหรือรวมถึงผมด้วยเนี่ยรู้สึกเอะใจว่าเอ๊ะบาสเนี่ยมาในช่วงเวลาที่ไซตามะต่อสู้กับกาโร่นี่แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ก่อนที่ไซตามะจะย้อนเวลามาถึงด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของบาสเองก็น่าจะเห็นการต่อสู้กันระหว่างไซตามะกับกาโร่บ้าง แต่บทก่อนหน้านี้มันกลับกลายเป็นว่าตัวของบาสเองไม่รับรู้เรื่องราวนั้นเลยครับแล้วก็เห็นตัวของไซตามะหรืออยู่ใกล้ไซตามะเนี่ยตัวของบาสเองไม่รับรู้ถึงพลังของไซตามะเลย มันรู้สึกแปลกไหมเพราะว่าเป็นฮีโร่ระดับคลาส S ลำดับที่หนึ่งและเป็นฮีโร่ที่มีความแข็งแกร่งระดับ cosmic เพื่อนๆจะไม่มีความสามารถในการสัมผัสถึงพลังที่สุดจะแข็งแกร่งของไซตามะไม่ได้เลยเหรอแม้แต่นิดเดียวก็ยังไม่ได้เลยเหรอมันรู้สึกเอ๊ะใช่ไหมเพื่อนๆแต่บทใหม่ที่เปลี่ยนมาเนี่ยมันก็ไขข้อสงสัยหรือไขข้อเอ๊ะของคุณต้าแล้วนะครับว่ามันควรจะเป็นบทแบบนี้มากกว่าเดี๋ยวผมเล่าไทม์ไลน์ให้ฟังนิดหน่อยครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงกันย้อนเวลากลับไปเนี่ยมนุษย์ประหลาดกาโร่จัดการกับเหล่าฮีโร่คลาส S รวมไปถึงผู้บริหารระดับสูงของสมาคมมนุษย์ประหลาดครับไม่ว่าฝ่ายไหนกาโร่จัดหมดกาโร่กำลังจะได้ครอบครองโลกอยู่แล้วครับแต่สุดท้ายเจ้าโล้นผ้าคลุมไซตามะหัวไม่เหม่งเปล่งประกายของพวกเราก็มาหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการต่อสู้กันเกิดขึ้นครับตัวของกาโร่เองสัมผัสได้ว่าพลังของไซตามะมันแข็งแกร่งมากตัวของกาโร่พยายามต่อสู้กับไซตามะครับแต่มันก็ไม่เป็นผลไซตามะแข็งแกร่งเกินไปกาโร่เนี่ยพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆครับเพราะต้องการที่จะเอาชนะไซตามะให้ได้เพราะนี่คือกระดูกชิ้นโตชิ้นสุดท้ายที่กาโร่ข้ามไปได้เมื่อไหร่กาโร่จะยึดครองโลกได้อย่างแน่นอนแต่จนแล้วจนรอดครับกาโร่ก็ไม่สามารถทำอะไรไซตามะได้เลยแปลงร่างมนุษย์ประหลาดขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามก็ยังทำอะไรไซตามะไม่ได้ทำได้เพียงให้ไซตามะนั้นแสยยิ้มออกมาอย่างมีความสุขว่ามีคนที่สู้กับฉันได้นานแล้วโอ้ยสงสารกาโร่แต่การต่อสู้อันดุเดือดเร้าใจอลังการงานสร้างนี้มันก็ทำให้สิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้านั้นพยายามจะเปิดมิติเข้ามาเชื่อว่าต้องการที่จะเข้ามาหากาโร่ครับเพื่อมอบพลังให้กับกาโร่ในจังหวะเดียวกันเนี่ยตัวของบาสเองก็สัมผัสได้เช่นเดียวกันก็เลยชวนเพื่อนๆกลุ่มที่พักจักรวาลนั้นมายังโลกใบนี้ฮะการต่อสู้ของไซตามะกับกาโร่เป็นไปอย่างต่อเนื่องตัวของกาโร่เองก็ท้อใจแล้วครับไม่สามารถทำอะไรไซตามะได้เลยพลังความเร็วหรืออะไรก็แล้วแต่ครับไม่สามารถแข็งแกร่งกว่าไซตามะได้เลยแม้แต่ด้านเดียวยกเว้นด้านสมองอันนี้ผมป่วย <laughs> อันนี้ผมบอกไว้เลยว่ากาโร่ชนะแน่นอนอันนี้ไม่เกี่ยวกับเนื้อหาครับในจังหวะสุดท้ายเนี่ยตัวของไซตามะกับกาโร่ก็บวกกันอีกครั้งหนึ่งไซตามะสามารถต่อยกาโร่กระเด็นไปบนท้องฟ้าไกลแสนไกลลิบตากันเลยทีเดียวกาโร่ลอยไปบนท้องฟ้านานอยู่สักพักหนึ่งครับและหลังจากนั้นเขาก็กระโดดกลับมายังพื้นโลกและเปลี่ยนร่างใหม่กลายเป็นร่าง cosmic ครับนั่นมันหมายความว่าตัวของกาโร่เองได้รับพลังจากสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้าเรียบร้อยแล้วและพลังของกาโร่ก็แข็งแกร่งขึ้นมากแบบสุดขีดเลยเมื่อกาโร่ได้พลังมาก็จัดเดี่ยวกับไซตามะอีกรอบหนึ่งครับแต่พลังของกาโร่นั้นมันมากเหลือเกินนะและมีท่าโจมตีใหม่นั่นคือหมัดนิวเคลียร์ฟิวชั่นต่อยทีเนี่ยระเบิดตูมตามกันเลยทีเดียวครับโลกแทบแตกคนที่อยู่ใกล้บริเวณนั้นก็ได้รับแรงสั่นสะเทือนครับแล้วก็รวมไปถึงกัมมันตภาพรังสีที่แผ่ออกมาจากตัวของกาโร่ด้วยในจังหวะนี้ผมเดาว่าบาสน่าจะมาถึงแล้วครับแล้วก็น่าจะเห็นการต่อสู้กันระหว่างไซตามะกับกาโร่เรียบร้อยแล้วการต่อสู้ของไซตามะกับกาโร่ร่าง cosmic เนี่ยต่อสู้กันอยู่นานนะตัวของกาโร่ร่าง cosmic ยังมีท่าใหม่มาด้วยนะครับนั่นก็คือการก๊อปปี้พลังของไซตามะเปลี่ยนเป็นร่างไซตามะแล้วก็ต่อสู้กันอย่างดุเดือดเร้าใจอลังการงานสร้างอีกครั้งหนึ่งฮะแต่ถึงอย่างไรตัวของกาโร่ก็ไม่สามารถเอาชนะไซตามะได้เลย ก็เลยเผยไม้เด็ดอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือระเบิดพลังรังสีแกมมาและก็จังหวะนี้แหละครับที่ทำให้ไซตามะกระเด็นไปไกลเลยในจังหวะนี้เนี่ยตัวของกาโร่น่าจะคิดว่าจัดการกับไซตามะได้แล้วครับและหลังจากนั้นเขาก็หันมาเพื่อจะเล่นงานเหล่าฮีโร่ครับแต่ไม่มั่นใจนะว่าจะเล่นงานให้ตุยหรือเปล่าแต่กัมมันตภาพรังสีที่แผ่ออกมาจากตัวของกาโร่เนี่ยแน่นอนครับคนที่ได้รับไปเนี่ยตุยแน่นอนครับมนุษย์โลกมันจะตายทั้งหมดและในช่วงเวลานั้นตัวของบาสเองก็ปรากฏครับเพื่อสกัดกั้นตัวของกาโร่การมาของบาสเนี่ยทำให้เหล่าฮีโร่ทุกคนเนี่ยเห็นตัวของบาสด้วยเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือไทม์ไลน์เดิมก่อนที่ไซตามะจะย้อนเวลากลับคืนมาพอไซตามะย้อนเวลากลับคืนมาครับกาโร่กำลังจะเดินมาหาเหล่าฮีโร่ไซตามะก็ต่อยตุ้มกาโร่ตัว <laughs> หน้าแตกแล้วก็พลังพระเจ้าเนี่ยมันก็หายไปครับนั่นมันหมายความว่าเหล่าฮีโร่ก็จะไม่ได้เห็นตัวของบาสเองที่มาด้วยนะครับแต่ตัวของบาสเองจะได้เห็นการต่อสู้ก่อนหน้านี้ก่อนที่ไซตามะจะมาต่อยหน้ากาโร่นั่นแหละก่อนที่ไซตามะจะย้อนเวลากลับคืนมาอันนี้เพื่อนๆพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมนั่นมันหมายความว่าในช่วงเวลาที่ไซตามะซัดกับกาโร่อย่างดุเดือดเร้าใจอลังการงานสร้างและรวมไปถึงช่วงเวลาที่ต่อสู้และการที่บาสย้ายตัวของไซตามะกับกาโร่ไปนอกโลกเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นในความทรงจำของบลัสนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างถูกบันทึกอยู่ในแกนกลางของเจนอสแล้วเจนอสจะเป็นคนที่รู้คนเดียวนะตัวของไซตามะเองก็ลืมด้วยครับอ่ะตรงนี้เพื่อนๆเข้าใจตรงกันคราวนี้มาพูดถึงการแก้ไขบทใหม่ครับพอมีการแก้ไขบทแบบเนี้ยตัวของบาสเองรู้เรื่องราวหรือความแข็งแกร่งของไซตามะแล้วพวกเราก็ไม่ต้องเอ๊ะอีกแล้วอ่ะเนาะใช่ไหมการแก้บทแบบนี้มันเป็นการแก้บทที่ดีมากๆครับและอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดเอาไว้และเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะคิดเหมือนกันหรือใจตรงกันนั่นก็คือการปูบทไปหาสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้าเร็วกว่าเดิมครับอาจจะเป็นการพาไซตามะไปยังมิติอื่นนะฮะที่ผมเคยพูดเอาไว้แล้วนะครับแล้วก็ต่อสู้กันโดยที่ไซตามะนั้นช่วยเหลือทีมของบาสในการจัดการและโลกใบนี้ก็ไม่รู้ครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นคนที่รู้นั่นก็คือกลุ่มของบาสและก็ตัวของไซตามะไปตะลุยไปดูเดือดเร้าใจอลังการงานสร้างกันนอกโลกครับถ้าหากต่อสู้กันในโลกเนี่ยโลกแตกแน่นอนกลุ่มของบาสเองก็ไม่สามารถควบคุมได้อย่างแน่นอนครับอาจจะเข้าไปยังมิติหนึ่งหรือเข้าไปหาตัวของสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้าเลยนะก่อนหน้านี้ต้องตั้งรับหรือสกัดกั้นเอาไว้แต่พอได้ไซตามะอาวุธหนักที่สุดจะแข็งแกร่งเนี่ยเข้าไปเล่นงานพระเจ้ากันเลยทีเดียวนะเป็นฝ่ายลุกบ้างเป็นฝ่ายบุกบ้างเรียกว่าเป็นการยืมพลังหรือยืมมือไซตามะเข้าไปจัดการครับแล้วไซตามะก็จะได้เล่นสนุก <laughs> ผมเรียกว่าได้เล่นสนุกครับผมไม่เรียกว่าไซตามะจะเหนื่อยเท่าไหร่นะและก็อาจจะเป็นการปูบทไปหาสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้าระดับสูงไปกว่านั้นอีกครับตรงนี้ก็น่าสนใจเพื่อนๆแต่ก็เป็นการเดาล้วนๆหรือความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรการที่บาสรู้พลังสุดแข็งแกร่งของไซตามะและการที่บาสอาจจะยืมมือไซตามะไปจัดการกับพระเจ้าหรือการเปลี่ยนบทใหม่ในครั้งนี้น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมมาในตอนหน้าๆเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยสำหรับเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อติดตามคลิปต่อไปอย่าลืมพูดคุยกันถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบคลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับที่เอ ออาสปอร์ตรักทุกคนรักมากๆ แล้ววันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณที่ฟังกันจนจบนะ อย่าลืมคุยกันด้วยล่ะ